สวัสดีครับเพื่อนๆเซียนแหทุกท่านนะครับผม ครับวันนี้วันพฤหัสบดีที่สิบแปด แวะมาครับพอดีครับมาดูบ่อหารเขา บ่อห้าหมื่นห้าครับ ห้าหมื่นห้าครับผม ตอนนี้กำลังรอเซียนแหกำลังทยอยมากันนะครับ เราชมบรรยากาศครับผม ครับบรรยากาศครับผม บ่อเนื้อที่ประมาณ สองไร่กว่าๆนะครับ นี่ครับผู้จัดครับเฮียเปิ้ลครับผมเฮียเปิ้ลครับวันนี้เดี๋ยวมารอดู บ่อหารครับห้าหมื่นห้าครับ พระเอกปนินครับ เทสถูกนะครับทีละสามสิบกิโลนะครับ หารยี่สิบห้าคนนะครับผม
แล้วจะมาบอกว่าทำเจนเอาเข้าเรียนวันผมมาเป็นเจนคนยาก
ได้สิบห้าเซตวานเลยพี่เจน
แม่น ไอ้เจ้ยเอาสามเซนครึ่ง ไอ้เจ้ยเอาสามเซนครึ่ง
เส้นเจ็ดครับเส้นเจ็ด สองเส้นไป
นี่ครับผู้เฒ่าครับผมอายุเจ็ดสิบกว่าปีครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับแก๊งนี้ครับ
ตอนนี้คืนมอง
แก๊งป๋าพงครับผมกองทัพต้องเดินด้วยท้อง
คนรอด้วยครับผม
ครับผม
พี่ได้ไหม
เรียกพี่ได้ไหมครับ
เอาอะไรวะ ยางด้วยเอ้ยบดมาแต่บัตร
มีสองบ่อครับสองบ่อแสนกว่าครับผม เดี๋ยวจะพาไปชมอีกบ่อหนึ่งครับ นี่ครับเจ๊ตุ๊กครับ
โอ้ยอย่ามาถ่ายกางเกงขาดัก นางว่าท่านได้ท้ากินอยู่
ไปหาอยู่ไปไปรับบอกว่า
จ้าจ้าจ้าย่านมาบ่ถือย่านได้อันนั้นว่าสิบอกให้เขาบ้านบ้านห่วยบ้าน
นี่นะครับนี่ครับอีกบ่อหนึ่งครับผม อีกบ่อหนึ่งครับ พี่ๆเซียนไหนแหคนไหนสนใจนะครับบ่อนี้นะครับเหมือนกันครับห้าหมื่นห้าครับ หารยี่ห้าคนเท่ากันนะครับผมเดี๋ยวติดต่อเฮียเปิ้ลได้เลยครับว่าจะลง ว่าจะลงวันไหนครับป้าจ่อย
ยังไม่รู้ครับ
ยังไม่รู้นะครับ
อันนี้เป็นปลาดุกนะครับ
โอ้
ปลาดุก
ดูครับ
ไม่มีเกล็ดนะครับ
มีปลาดุกปลานิลครับตะเพียนครับบ่อนี้ก็หนาเหมือนกันครับ
ปลาดุกไม่มีเกล็ดไซส์นี้ไม่มีเกล็ดนะครับ
ใครที่ไม่มีของดีนะครับ ลงไม่ได้นะครับบ่อนี้ครับ ครับผมบรรยากาศรอบบ่อครับบ่อนี้ก็จะพื้นที่ประมาณเท่าไหร่ครับป๋า สองไร่กว่าๆเนาะ
สองไร่
สองไร่กว่าครับบ่อสวยครับผมโอ้โหดูปลาครับขี่หลังกันกินเลยครับ อีกไม่นานเกินรอครับ เดี๋ยวจะแจ้งเบอร์โทรของผู้รับเหมานะครับ ไว้ใต้คลิปนะครับผม นี่ครับเพิ่งมาถึงครับ
สวัสดีอาจารย์
สวัสดีครับ นี่ครับไม่เคยยอมแพ้ครับ นี่ครับป๋าแหวงไม่เคยยอมแพ้ครับสู้ทุกบ่อครับ
รุ่นใดรุ่นใดรุ่นหนามือเนี่ยผมย้อนตะวันนี่แหละ
พาเด็กมาด้วยอยู่
งั้นหมายคนจะได้วัดหนอป่าหวานหนึ่ง
เอาเด็กมานั่งมากล่าวเอาเด็กล่องน่ะอยู่หลังรถน่ะ
อยู่จะปลาแข็งไหล
ใกล้ได้เวลาแล้วครับ กำลังนั่งนอนครับ ดูครับพี่ๆเซียนแหนั่งรอเวลากันครับ ใกล้จะได้เวลาแล้วตอนนี้ก็เจ็ดโมงนิดๆเหลืออีกสามสี่คนครับกำลังมา ครับพื้นที่บ่อ เดี๋ยวรอชมผลงานกันครับ
สิบแปดอยู่คุ้มกันดีด้วยหนีไกลเขาเนาะ
อ้าวจับฉลากเสร็จแล้วกำลังลงแพนะคะ ความชุลมุนวุ่นวายกำลังเกิดขึ้น
เก่งดอก
โอ้ค่อยๆค่อยๆ
ผมสิบแปดให้ผมบ่เก่งดอกสบายใจรถ
เอานะคะแหแรกค่ะแหแรก แหแรกแหแรกลงตามลมโอ้โหโอ้โห
ตามไปเขามีหมดแล้วเนาะ
อือหือ ตะเพียนอ่ะ เป็นไงคะ แหแรก
ตะเพียนตะเพียนอะไรตะเพียนละ บึมบัมบึมบัมนะตาจังไหนไปอยู่นั่น
มีมี อี พี อาร์ ค่ะขึ้นมาแล้วนะคะแหแรก แหแรกนะคะ อ่า นะคะนะคะ
เจ้าจะดึงมาดักพี่เด้อประมาณนั้นไปก่อนไหนนะไปก่อนเจ้าไป
ค่ะแหแรกค่ะแหแรกเป็นไงคะ ยอดยอดเลยอู้
ทำไมผัวฉันได้น้อยกว่าหมูเขา
โอ้ยบ้องผัวคอยพุ่นน่ะ
ยาผัวฉันได้น้อยกว่าหมู มาได้มาได้มาได้
เออเนี่ยเป็นไงเล็กๆไหมเออแต่ละคน ยูทูบเบอร์มือสอง
เออไล่สดบ่มือเนี่ย
บอกบ่เก่ง อัน ไงคะ อ้าว
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นอันนี้เซียนงามเป็นไงเซียนงามอ่ะ
ซูมซูมเสียนหล่อดิซูมเสียนหล่อดิ
เซียนรอเป็นไงคะ สมอยากบอกคะ
ใจเย็น
เซียนเอา เอา แหทีออกมา โค้งใส่ ใช่อันนั้นมันเซียนนองเซียนนอง เอาเอาเอาแหทีใส่มันจะประตูตา เนี่ยเนี่ยเนี่ยเด้อเจ้าของแห คุณว่า แหเซียนกิฟนะคะแหเซียนกิฟ ห้องดักจอย พี่แหวงเป็นไงคะพี่แหวง เสียดูกับบ่ปากเลยเด้อตอนนี้
ปากก็จริงได้ป่ะบัดนี้ยาสูบ
เสียดูนั่งยาสูบกับไม่ได้สูบ
เบอร์นี้ก็ห้ามจีกแหเด้อในผิดกติกา
แล้วแต่ ความสามารถของใครของมัน อันนี้เป็นไงคะอันนี้
อันนี้ได้บัตรอย่างดีแต่แหม
อันนี้ กระแหก็ดี นี่ทีมนางงามนะคะ
บอกหอยจูบใช่ไหมคะนั่นน่ะเก็บให้น้องหน่อย
อันคนใดวะ ที่เมียเราถือกระเป๋าหอยศอกมาแต่เช้าประมูด
<laughs>
คนใดวะ
หมายถึงใคร
เงินนั่งเก้าอี้นั่นบ่
เนี่ยทำไมประเสริฐอ่ะบ่มี
บ่แม่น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 
อันนั้นเมียพี่
อู้ดูที่วันรอบสองแล้ว
ไปวันตัวเนาะเจ้าก็เบิ่งมัน
อืมเก่งเถอะ
บอกมันอยู่ว่าจะจีกแหจะจีกแห ขานี่มันบ่สนเด้อแหเป็นอย่างกระซังแต่ว่าจะขอให้ได้ปลาก่อน
ส่วน มันสอมได้เนาะ ไปเป็นนินทาเขาออกยูทูบสิ
ไม่เป็นไรเขาได้ยินเนี่ยหนูบอกอยู่ว่าห้ามฉีกแห หานี่วันปลาหมานนะ
มักยังวะ
อืม เบิ่งเบิ่งเบิ่งแต่เขาห้าวอ่ะเจ้าสังเกตเอาแค่นั้นพอ
อืม
ลมแห้งหลายก็อันนั้นบ่ไหวดอกเด้
น้ำมะข้าว
เมียนเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
มึงผัวเธอคน
ซูมเบิ่ง บ่เบิ่งน้ำจิตทีละหน่อยแต่ว่านี่นี่เบิ่งนี่เบิ่งของพี่ดูซูมเด้อเมื่อดูดู อือหือเห็นไหม สมกับเขาอยากวาดแหละ
สมกับเขาอยากวานบ่อเด็ดบ่อดัง บ่อ ยังยังยังแห่แรกยังปวดพันแล้วเลยค่ะ
กูลองค้นได้แห่สองแล้วเก่งหลายมัด
คนที่เก่งก็ได้แห่สอง มันก็เก่งด้วยกันหมดนั่นแหละแต่มันปลดไม่ได้ แห่กูกิบนะคะเนี่ยนี่บาทที่สองนั่นบาท
ยังไงพายุจะว่าบ่ได้บวช
วันแห่ได้สองบาทกับเต็มถุงกระเที่ยวเพราะว่าแห่จานกิบ ใช่
พี่กูเอาอีกแล้ว ใจเย็นใจเย็น เงียบกริบทั้งบ่อกลมหนาใครกลมหนามันหมดเลยที่นี่
อืม
แม่นบักเบอร์สามก็เป็นไดเนาะบักบอล
อืม
เอาขึ้นได้แม่ไม่น่ะนะโอ้ยเนาะ ไม่ให้ยุ้มเลยเหรอ
อุ้ย คักเท่ละ
ฉาละหากิโลสิบกิโลนะจะสิบฉายี่สิบฉานี่ก็โอ้ อย่าเฉียกแหเด้อพี่เอ้ยพี่เอ๋อย่าเฉียกแห ทำไมไม่ใส่ถุงมือ
ได้แล้ว อุ้ยคำนี้
โอ้ยกูละสงสารพ่อกูแต่ได้ที่นี่
อ่ามาแล้วค่ะเสียวุฒิเสียวุฒิมาแล
อันนี้ก็จะตาย้แล้วบัดที่นี่
วอันนี้ก็จิตายแล้วเหมือนกัน
พี่วุฒิก็ตายแน่ๆ
นี่แน่
อุ้ยปลาตะเพียนกับกันงามเลย
อ้าวนี่เซียนโลนะคะ นี่คือการอันนี้อันนี้อันนี้ เบิ้งเอาเด้อเนี่ยเบิ้งเอาเบิ้งเอา สามเจ้านี่กับบะนั่นกับแมน เอาเอาเดี๋ยวสิพายางชมสวนหนองนะคะ ไม่ยังละนี่ อ่าใส่กระบะปูนอืมน้ำตั้ม ยึบ เนี่ยเห็นบ่
เอสห้าสิบ กิโลละพันเอสห้าสิบสิบโลน่ะพันเอสห้าสิบกิโลละร้อยสิบห้าบาท เหมาเหมา วันนี้บุญเลือดไปเล่นนี่กู
เรามาชมบรรยากาศการเอาปลาขึ้นกันนะคะวันนี้ แต่ละคน ไม่น้อยเลยค่ะแต่ละคนไม่น้อย แต่ละคนไม่น้อยเลยไม่น้อยหน้ากันเลยแต่ละคน อันนี้ อันนี้ก็ไม่น้อยค่ะอันนี้ก็ไม่น้อย
เราเยอะกว่าเขาหนุน
อันนั้นหามหกอันนี้หามเจ็ด
อันนั้นหามหกอันนี้หามแปดนู่นน่ะ
ไม่น้อยค่ะไม่น้อย
สองถุงนู่นน่ะ
นี่นี่ป๋าเสิร์ชใช่ไหม
อ่าข้างบนก็มีนั่นน่ะ
ป๋าเสิร์ช มามามา
อ่าข้างบนก็มี
เฮ้ย ได้ ไม่ขี้ขี่นะ ไม่น้อยเลยไม่น้อย หน้าแดงแดงไม่มีว่าสันว่าเว่าให้กัน มีการเว่าให้กันพร้อม วาย นี่คนเดียวเด้อค่ะนี่เด้อ ผลงานของคุณพี่แหวง มาขอแห้งนี้ขอแห้งนี้ ขอแรงหน่อยค่ะ ขอแห้งซอยแอนคุณพี่แหวงนี่ ตาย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  โอ้ยหามเท่าใดนี่หามหก นี่ถุง โอ้ยหามหกพี่น้อง เออหนึ่งสองอึบ
โอ้สร้างบ่ขาดสนะหามเลยคุยเลยเอานะวะ
หนึ่งสองอึบเออ
สร้างบ่ขาดสนะเนาะมีได้ว่านเห็นแล้วเอาวะ